โอ้รถไฟมาฮอดปากเกร็ด
อ้าวมันมีเด้นั่งก็บ่ขี่มา
ป้า มีหั้นแหละขึ้นบ่เป็น ตอนไปขึ้นนั่นขึ้นบ่เป็นเด้บ่รู้จักว่ามันอันนี้ ก็ได้ไปขี่รถเมล์ซะ ที่จริงคันไปขึ้นแต่ทำอิฐอะมันมาฮอดแล้ว
เออ
อันนี้เราไปบ่เป็น ที่จริงนั่งรถไปก็ได้เนาะ
อืม
นั่งแท็กซี่ไปขึ้นหั้นนะ มันจะไกลๆหนึ่ง ก็ย่างโพดโอ้ย
EM
ไปน่ะก็สินั่งรถไฟนี่แหละเมื่อเฮ้ย
อืม
เมื่อกรุงเทพนี่ คักดีรถไฟสายสีชมพู
ฮอดมันฮอด มันฮอดสมุทรปราการแล้วเด้อ
ป๊าฮอดสมุทรปราการพู้นอีก
เออ
ป๊าดโธ่
เห็นบ่อยู่แพร่กษาสมุทรปราการนั่งอยู่ไสอะมันแต่ไสวะ
ข้อยมาแต่อันนั้นจำปาสักอุบลนั่นแหละทางอุบล
บ่อันนี้ไหมไอ้ว่าเมื่อกี้ว่ามันแต่สำโรงสำเริงหยังเด้อ
อิหยัง โอ้รามสอง
เอารามสองอ๋อ
รามคำแหงรามคำแหง
ก็มีตัวอยู่หม้องอันนั้นน่ะหม้อง
รามคำแหงสอง
ที่มันเส้นทันใกล้ๆเส้นทันเขาเอิ้นนั่นน่ะ ขึ้นอยู่หั่นแหละ
โอ้
เห็นบ่ เขาเอิ้นหยังวะศรีนครินทร์น่ะ
ศรีนครินทร์โอ
เอ้ย้ มองสะพานน่ะเห็นบ่ รถไฟอ่ะ
จักบ่ได้ไปจักเทื่อ บ่รู้ไปอาจจะผ่านแต่บ่เคยเด้บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่เคยไปเซ็นทรัลบ่
จ้าบ่ได้ไปจักเทื่อทางนั้น
มันก็อยู่ใกล้ๆรามสองฮัลโหลว่างั้นเนาะ
ปากเกร็ด แจ้งวัฒนะถนนแจ้งวัฒนะตอนนี้แม่นบ่
ปากเกร็ดนั่นน่ะ
ปากเกร็ดเหรอวะนี่
เออเข้าไปจักหน่อยอีกจักหน่อยนี่
โอ้ เอ้ยถนนตัวนี้นี่ตัวข้อยเที่ยวประจำป้ามีไฟเอ้ยมีรถไฟนะ
โอ้มีรถไฟอยู่
เที่ยวประจำเลยนี่ถนนตัวนี้ตะกี้ ขี่รถจักร ผ่านตลอดเลย ถนนมันสิมาโรงหมออิหยัง โรงหมออิหยังจักอย่าง
มันก็สิมาอีหยังก่อน
ป้า
เมืองทอง
แม่น
เมืองทองอยู่นี่ขวามือเฮานี่
เมืองทองขวามือเฮาอีกโอ้ เปลี่ยนไปแฮงเลยเนาะปากเกร็ดคักเว้ย
บ่ได้มาโดนน่ะบ่
ตั้งแต่โควิดพู้น5 ปี 6 ปี 5 ปี
10 ปี 10กว่าปีแล้ว
บ่หนา4 ปี5 ปี5 ปี
เออ 5-6 ปี
ประมาณ5-6 ปี
รถไฟบ่มีเลยเนาะ
จ้ะ
แต่เส้นทางมีแล้ว
แถวเซ็นทรัลมีแล้วบ่จ๊ะ มีแล้วเนาะ
เส้นทางแจ้งบ่ได้นะ
เออเซ็นทรัลน่ะมีแล้วเซ็นทรัลน่ะ
เส้นทางอยู่ข้างหน้าเฮานี่
โอ้ รถไฟมาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นรถไฟง่ายเลยบัดนี้โอ้ มาปากเกร็ดเข้ากรุงเทพแฮ่งง่าย มีรถไฟอยู่ปากเกร็ด พี่น้องเอ้ย ปากเกร็ดเปลี่ยนไปหลาย เจริญขึ้นหลายเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็บ่มีเลย
ตึกตัวนี้บ่ได้มีได้นี่แต่ก่อน เวลา5 ปีเปลี่ยนไปหลาย 5-6 ปีพัฒนาไวขนาดประเทศไทย อ๋อ นี่ฮอดเซ็นทรัลละ ถนนแจ้งวัฒนะ มีรถไฟฟ้า สายสีชมพู มาฮอด นี่ก็คือเซ็นทรัลได้นี่ คักเว้ย แต่ก่อนข้อยมา ตลอดเลยแถวนี้
ประเทศลาวมีรถไฟฟ้าบ่วะ
บ่มี มีจ้ะ มีแต่อยู่แถวพู้น
แถวในเมืองเขา
จ้ะ แถวเมืองท่องเที่ยว แถวหลวงพระบางแถวนี้ แจ้งวัฒนะ แจ้งวัฒนะ เซ็นทรัล ว้า พัฒนาไปหลายเนาะพี่น้อง หลายแฮง
แจ้งวัฒนะ
มีแต่ตึกใหม่ๆ เลยแถวนี้
ต้องขัวให้ได้คักดอก
เนาะ โอ้ยพี่ <laughs> ข้อยบ่ทันเห็น โอ้ย สายตาไปสืบป้าโถ
มีรถจักรเลาะแถวนี้บ่
แม่น แต่ก่อนนะแถวนี้ โอ้ย เลาะเบิดแล้ว
เลาะกับผู้บ่าว
ตึกขึ้นหมดแล้ว
ผู้บ่าวพาเลาะบ่
เลาะเล่นผู้เดียวนี่ <laughs> เลาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละ โอ้ เซ็นทรัล นี่สถานีรถไฟลงเซ็นทรัลเลย ปู้ คักเป็นคักพี่น้อง โอ้ เฮาอยากไปไสง่ายขนาด อยากเข้ากรุงเทพฯ นี่รถไฟง่ายขนาดเนาะ
เออ
คักคักคักพี่น้อง ข้อยเข้ากรุงเทพฯ บ่ยากแล้วบัดนี้ ข้อยสิขึ้นจากนี่ไปสบาย แต่ตอนมาพี้หั้น คันแม่นข้อยฮู้จักทางหั้นก็สิง่ายเนาะ พี้มันเปลี่ยนไปเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ เซ็นทรัล เซ็นทรัลก็สูงขึ้นกว่าเก่าบ่วะ หรือส่ำเก่า จื่อบ่ได้ <laughs> อ๋อ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ฮอดแล้วสี่แยกปากเกร็ดได้บัดนี้ เฮาก็สิเข้าซอยวัดกุ ตึกตัวนี้ก็สร้างใหม่เด้พี่น้อง
ชิไปใช้มา
เบิ่งป้า
โอ้
เห็นบ่ เห็นว่าตึกกู
สั่งสูงแท้
อ้าว <laughs> ตึงนะลูกสาวตึงแล้ว
เห็นตึกไหนตื่นเบิ่งแต่ว่า
โอ้เห็นตึกไงบ่
เบิ่งข้างในอ่างามแต่ว่า
เออเนาะ งามคักเนาะ
ครับ เขาตับ เขา ตับ งานเอียงมา
เขาบ่ได้จัดงานอิหยัง เขาอยู่ในตึกลูกเป็นหม่องเฮ็ดงาน จะถึงแล้ว แล้วก็บิ๊กซี บิ๊กซีแล้วก็ สี่แยกปากเกร็ด สถานีรถไฟฮอดสี่แยกปากเกร็ดเลยเอาแม่ขอบคุณค่ะก่อน
น่าให้หอมเอ้า เออ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
กินเลยหิวข้าวนั่นน่ะ
<laughs> อ๋อ คักคักคักไว้เฮาอยากไปไสก็ง่าย
โอ๊ย ไอ้ ล็อก
เปิดได้บ่มาพ่อใหญ่เปิดให้
รถไฟ
แม่แกะขนมให้ล่ะ อ้าว
เอาบอกขนมเอาไหมที่เหียใช้รถแด้แนวนี้
ขอบคุณค่ะ
จ้า
เอา
นอนหลับพ่อใหญ่ว่าจะหันจะโดนเห็นอีหลาละ
เอากิน
อย่า
กินเด้อ หอดแล้วพี่น้องไก่หอด
เอานี่ถือมา
เอา ถึงแล้วจ้า
ถึงแล้วเนาะ
ท่าน้ำปากเกร็ด
เฮ้ยนั่นบัสเหรอแม่ ก็ใช่ดีเนาะ
ท่าน้ำปากเกร็ดจ้าฝนตกเลยอยู่นี่
น้ำปักเกร็ด
ท่าน้ำปากเกร็ด แล้วก็เข้าไปซอยวัดกุแล้วบัดนี้
น้ำปักเกร็ดจ้า
ผลไม้มันก็ถือใช่ป่ะ
เอ้ย ฮะ
ผลไม้มันก็ถือใช่ป่ะ
ถือกว่า
มันมา
ถือกเนาะโลละ 50 บาท
50 บาทเออ มันแถบหมดเลยของหวาน
35ยันบ่หวานจะประจัก
ถุงละ 30 บวงอ้าว
30 บาท50 บาทอยู่อันนะคะอยู่กรุงเทพมา 60 บาทเลย
ใครดีใจ บ้ามาหอ
ร้อยหมดแหละ
มา
80 100เออ80
80
100
อ๋ออยู่นี่มันถือก็อินพลา
ใครดีใจ แล้วมา
จะดีใจแหละมา
เออ
โอ้บ่คิดฮอดป้าบ่กะสาวบ่
มันเคยมาอยู่อ่ะ
เอาไปคิดหอดแต่บ้าเออบ่คิดหอดดอกเสียว
บ่เคยมาจ้ะ หากะมาครั้งแรก
อ้าเจ็บมือ
โอ้เจโทรมาแล้ว มันย่างเล่นซื่อๆบ่
เออ ยังเด่นสิ
อืม ถึงแล้ว
มีแต่สิ่งอยู่เนาะ
โอ้ย
มันสิฮอดง่ายบ่
สิ่งอีกแล้วมัน
ข่อยแห้งปวดเหี่ยวอยู่นี่เขารถติดก็ดอก เหี่ยวในถุงอยู่นี่
รถติดหลาย ออกไปทางไหนก็ได้ออกไป
เดี๋ยวออกไปแล้ว
จ้ะ โอ้ยแถวนี้หาดอาหารหลาย เปลี่ยนไปเยอะเลย หมู่บ้านเสริมสุข
แม่
บ้านเขาอยู่ฝั่งขวาบ่
คันไปหอดคันไปหอดบ้านคอยสิไปเหี่ยวอยู่ห้องน้ำได้นะ
จ้าขวามือ อืม
แม่เบิ่งเด้อตอนนี้มันสิไต่แขนตอนติ้งติ้ง
โอ้ย
ติ้ง
ว้าย
ไปเฮ็ดเป็นเซยเนาะ
<laughs> โดย โอ้ย
คือน่ารอดเลยล่ะ
ไปอีกจ้ะมันไกล <laughs> มันอยู่คล้ายๆไทยถ่ายซอยผู้
บ้านปัญชาบ่แม่นบ่
ใกล้ๆ
บ้านไผมาเฮาสิไป
บ้านเจ้
บ้านกี้
โดย นี่ตลาดโอ้ตลาดเราเคยอยู่
บ้านไอ้เจ๊บ่
อ่าแม่ยายมี่
อ๋อเคยอยู่เคย ไป ป้า อืมใหญ่ขึ้นกว่าเก่าว่ะ ตลาดตัวนี้ ตลาดบางพู
เอ้ย อ๋อคิดออกแล้วว่า บ่ให้ บ่ให้ บ่ให้คิดเอา มาบ้านเรา
หืม
คอย ให้คิดฮอดแม่ย่อย
โอ้จะให้
แต่คอยมา คอย คิดฮอดแม่ย่อยกว่า
โอ้โอ้เดี๋ยวแม่โทรหาให้แม่ใหญ่ให้
โอ้ย
นี่วัดกุ
อิหยังนี่แม่
วัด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 ใหญ่อืม
บ้าน ต้นนี้วัดจับเด้อวัดทองพระสูตร
โอ้ย วัดทองพระสูตร
บ่
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เดี๋ยวต้องหาทองบางคืนนะเนาะ
บ้านยังก่อน
จ้าปูเพิ่น เพิ่นเอานำ300จอดทางหน้าเลยจ้า
อืม
แบงค์พัน ถึงแล้ว อิหยังวะคือมีเงินอยู่กระเป๋า
รถตัวนี้มาหอดกัว
อืม
หนึ่งสองสามสี่
สามสี่ห้า
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ถึงแล้วเย
เอา 600ได้อีกร้อยหนึ่ง
้ ยังอีก100 ພໍດີມື້ແລງຕຽມບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນຈ້າ. ຂອบຄຸນຫຼາຍໆຈ້າ.
ໄປ.
เจ๊เตรียมหายแล้ววะ
ອ້າວ ยาย โอ้ย มาถึงแล้ว เย้
ดูนี่กระเป๋าข่อยจักหน่อยลง
มา แม่พายกระเป๋าแม่ก่อน
เอากระเป๋าข่อยแม่
ມາ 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 ແມ່ເອົາຢູ່ດອກລູກ. ລົງມາ ລົງມາ. ອ້າຍ ຂອບຄຸນຄ່ະ. <laughs> ມາທາງນີ້ປ້າ ມາຈັບມືແມ່ ຈັບມື ຈັບມືແມ່ ໄປ. ອໍ ໄປເຖິງແລ້ວ ມາເຖິງແລ້ວລູກ. ໄປຫາເຈ້ພີ້ ຈັບມືແມ່.
ເມື່ອຂະໜາດນີ້ເນາະແມ່ເນາະ.
ເອີ ນີ້. <laughs> ເອີ ໝ່ອງເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ໝ່ອງເຄີຍຢູ່. ປ້າ ເຈ້ລາວປູກຕົ້ນໄມ້. <laughs> ໄປຄ່ະ ສະຫວັດດີຄ່ະເດີ້ ສະຫວັດດີຄ່ະເຈ້ເດີ້. ໄປ ສະຫວັດດີຄ່ະ.
ສະຫວັດດີຄ່ະ.
ໄປ ສະຫວັດດີຄ່ະພີ່ ນີ້ ພີ່ອອບ ສະຫວັດດີຄ່ະ.
ສະຫວັດດີຄ່ະ.
<laughs> ມາເຖິງແລ້ວ ໂອ້ຍ ຈົນເມື່ອຍ. ໄປ ໄປ ໄປຫາຍາຍ.
มานั่งเลย
เอาข้าวเหนียวกี่ห่อ
เดี๋ยวถามอันนี้ก่อน โอ้ย หน้าเหมือนยายเป๊ะเลยนะ
ใช่ เหมือนกันเลย เออ เออ เออ
โอ้
20 ห่อมีไหม 20 ห่อ
ไหน ดูหน้า อ้วนๆ เหมือนกันเลยเนี่ย
หน้าอ้วนๆ เหมือนกัน
ยิ้ม ยิ้มหน่อย
โอ้ โตจ้ำม่ำเลย ดำปี๋เลย
<laughs>
มันคือดำแท้
ดำเป็นดำ
โอ้ย ตัว
เห็นปะ สูงจัง เจ๊
กินอะไรเข้าไปเนี่ย อ้วนจ้ำม่ำเลยอะ
ค่ารถก็ไม่แพงนะ
เท่าไหร่
300
300 มึงนั่งรถไฟฟ้า
หนู
ไม่ถึง 100
หนูหมดตังค์เยอะกว่า 300
ค่าอะไร
ค่ารถขึ้นไปจะนั่งรถไฟฟ้า เขาก็บอกว่าสายนี้มันไม่ตรงก็ 70 กว่าบาท ค่ารถอันนั้น 20 ค่ารถนี่ ก็รวมเป็น 400 ไปเลยวันนี้ ค่ารถเลย
อยากไม่ถาม
โทษครับ กินข้าว
จ้า
มึงอยากไม่ถามช่าง มึงหิวข้าวแล้ว หิวยัง
ข้าวหมูทอดอร่อยนะกินหมูทอดไหม
กินข้าวเป็นบ่ กินข้าวเหนียวหรือข้าว
กินวะ
อ่ะ
กินไหม
เออ กินเป็น
ไม่หิวค่ะ
ยังไม่หิว
ยังไม่หิวค่ะ
โอ้ย ยังไม่หิวค่ะ อ่ะ อุ้ม อุ้ม กำไล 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 ชื่อกำไล
โอ้ เจ๊เอาแมวมาเลี้ยงด้วยเหรอ
มาเอง
อ๋อ
น้องกำไลเขา
สวยจังเลย โอ้ สายป่านชอบมากนะเนี่ย เหมียวเนี่ย
โอ้ เอาไปนอนด้วยเลยน่ะ
โอ้ สวยมากเลย หน้าสวยจัง ไป มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพักผ่อนก่อนจักหน่อย เดี๋ยวสิหาบ่อนอยู่บ่อนนอน
เออ คอไปทำ